สวัสดีค่ะชื่อพลอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ชั้นปีที่สองคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
เบลลี่ค่ะ วิทยาปีสี่ค่ะ
โอเคนะคะ
อืม
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาคุยกันในเรื่องสิ่งที่น้องๆอยากรู้มากๆค่ะใช่
หรอ อยากรู้เรื่องอะไร
อุ๊ย เรื่องอะไรเหรอคะพี่เบลลี่
ใช่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่น้องอยากรู้กันแน่ๆนั่นก็คือ ก็คือ ก็คือ
คือ
เรื่องอะไรกับหอนั่นเองอ่านะคะ
อุ๊ยได้ข่าวว่าหอจุฬาเนี่ยมีตั้งหลายหอเลยใช่ไหม
ทำไมเอ่ย ถูกต้องแล้วมีมากมายหลายหอเลยนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็หยิบเอานะคะ หอที่มีชื่อเสียงเรื่องลือระบือนามเนี่ยมาทั้งหมด
อุ๊ย
สามหอเลยนะคะ
นั่นคืออะไรบ้างคะ
มีหอพักนิสิตจุฬานะคะ แล้วก็หอพัก U-Center แล้วก็ CU I-House นั่นเอง
โห
รู้จักหมดเลยใช่ไหม
รู้จักค่ะเคยได้ยินมาเนาะแต่ละหอก็น่าจะแบบแตกต่างกัน
ถูกต้องนะคะ ใช่นะคะ
อุ๊ย
วันนี้เนี่ยเราก็จะเจอพี่ๆหอทั้งสามหอเนาะ
อืม
อ่าฮะ อ่า
โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเจอกับพี่ๆเขาทั้งสามหอกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยกันจ้า
เย้
ไปเลยกันจ้า
สวัสดีค่ะป่านนะคะจากชวนชมค่ะหอในค่ะ
สวัสดีครับนายนะครับอ่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านจากหอยูครับ
สวัสดีค่ะ Hello everyone จ้าจัวจ้าจัวโบยหลายนะคะ พี่คิมนะคะ ปีสี่จากประเทศ สาธารณรัฐ
อืม
ประชา
อืม
คม มหานคร
อืม
ไอเฮาส์ค่ะ
เอ๊นะคะ ทุกคนเนี่ยก็มาจากพื้นที่ที่หลากหลาย แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอยู่คนละหอกันนั่นเองเนาะอ่า ก่อนอื่นเนี่ยฉันจะถามสามคนนี้ว่าทำไมถึงเลือกหอนี้กันนะคะ เริ่มจากใครอี เริ่มจากน้อง น้องป่านก่อนละกันเนาะอ่า
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะก็ตอนปีที่แล้วนะคะก็แบบเฟรชชี่หนึ่งกลุ่มเราก็เลยยังแบบเฮ้ยจะอยู่ไหนดีจะไปอยู่ไหนดีอะไรอย่างนี้ด้วยความที่เราแบบเป็นคนต่างจังหวัดด้วยนะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่าเออหอในสิอะไรเงี้ยจะได้มีเพื่อนมีแบบมีฝูงอะไรอย่างนี้เพราะว่ามีเพื่อนจากโรงเรียนเก่าค่ะก็แบบอยู่หอในกันเยอะก็จะได้มีเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบอ้อหอในละกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ก็คือเป็นก็คือเป็นการหาเพื่อนอะไรอย่างนี้เพื่อนอยู่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื ม โอเคนะคะสำหรับหอในก็เรียบร้อยไปนะคะต่อไปเป็นน้องกายกันบ้างนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกหมู่บ้าน U-Center ของเราคะ
ก็ก็จะคล้ายๆป่าเลยนะครับว่าแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ว่าทีนี้แบบด้วยความที่กิตติศัพท์ พูดได้ไหมพี่จี้
อ่าพูดได้ไหมพูดได้ไหมว่ากิตติมศักดิ์เขาเรื่องลือเรื่องหอใช่ไหม
ใช่ก็เลยว่า
แบบเป็น
อืมเอาเป็น U-Center ละกันอะไร
อืมเพราะว่าก็เป็นที่นิยมอยู่ถูกไหม
ใช่แล้วว่าค่าหอก็ไม่ได้
อืม
ต่างจากหอในแบบสูงมากก็
อ่า
รับได้ก็เลยเลือกเป็นหอ U-Center ค่ะ
โอเคนะคะอืมก็ถือ
ต่อไปนะคะ ก็คนสุดท้ายคือพี่คิมอยากถามพี่คิมว่าทำไมถึงเลือกอยู่เอ่อสาธารณะ ซี ยู ไอ House ค่ะพี่คิม
อ่านะคะมันดียังไง
ต้องบอกก่อนเลยว่าหอในกับหอยูก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าที่ฉันเลือกอยู่ ซี ยู ไอ House อ่ะ ก็คือหนึ่งก็คือใกล้จุฬาสองก็คือ Facility ครบ แต่จะครบยังไงเดี๋ยวต้องดูต่อไปอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อีก
อืม
ข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออ่าเราเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงไม่เชื่อมาดูเราก็ได้
อ่าฮะ เป็นเป็นผู้หญิงถูกไหม
เป็นผู้หญิง แต่ว่าด้วยความที่เป็นผู้หญิงคืออะไรพ่อแม่ห่วง
อ่าฮะ
เขาก็เลยอยากจะให้อยู่ที่ที่แบบเอ้ย ปลอดภัย มีรักษาความปลอดภัย มีแบบกล้องวงจรปิด มีระบบคีย์การ์ดอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ที่อ่าเป็นเหตุผลหลักสำหรับการอยู่
อ่า
ซี ยู ไอ House นะคะ
อ๋อก็เลยเลือกที่จะอยู่ ซี ไอ House ถูกไหม
ใช่แล
ใช้
ว
่
อืมถือว่าทุกคนเนี่ยก็ แบบเป็นคำตอบที่หลากหลายอะนะคะก็แบบ
อืมเนาะ เรื่องเหรอแล้วแต่ความชอบแบบความสะดวกของเราถูกไหมอ่านะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะอ่านะคะก็คือว่าแต่ละหอเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงทั้งทั้งสามหอที่เรามาเอามานำเสนอกันในวันนี้เนาะก็คือเอ่อหอพักนิสิตจุฬาหอยูแล้วก็
ใช่
ซี ยู ไอ House เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันของ หอแรกกันเลยดีกว่าเนาะนั่นก็คือหอพักนิสิตจุฬานั่นเอง <laughs> น้องป่านคิดว่าแบบเออมันแบบมีความแตกต่างกันยังไงแบบลักษณะของหอในของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สำหรับตัวหอในนะคะ หอในจะอยู่ติดถนนพญาไทนะคะ ฝั่งตรงข้ามเตรียมค่ะ เป็นแบบ community ขนาดใหญ่เลย ก็คือในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะจะมีแบบทุกๆตึกอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่ห้าตึกนะคะ ก็คือจำปีจำปาพุซ้อนพุตานแล้วก็ชวนชมค่ะ
อือหือ
ชวนชมที่หนูอยู่นะคะ ก็แบบบรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้ แล้วก็แบบรอบๆด้วยคลองน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแบบแถวเนี้ยมันหาที่จอดรถยาก ก็คือจะมีที่จอดรถสำหรับผู้ปกครองนะคะ ในห้องพักก็อยู่ได้สองคนนะคะ ในตึกนี้มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ มีแอร์ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ภายในห้องพักก็มีเตียง มีโต๊ะอ่านหนังสือ ตู้เสื้อผ้านะคะ
อืม
ขนาดใหญ่ นะคะ จากเพดานนะคะ จนถึงพื้นค่ะ
ต่อไปนะคะก็มีข้อสงสัยอีกแล้วอยากถามป่านนะคะว่าการเลือกเมทเนี่ยเราสามารถเลือกเองได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นการแรนดอมการสุ่ม
อืม
อ่าคือตอนเข้ามานะคะ ก็มันจะมีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมีแปลนห้องว่าแบบเออห้องนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ แบบนี้สมมติว่าถ้าเรามีเพื่อนที่แบบเราดีลกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกห้องเดียวกัน จะมีเตียง A กับเตียง B ให้เลือก แล้วก็เลือกเตียง
อืม
A เพื่อนก็เลือกเตียง B แบบนี้ ก็เหมือนกับเลือกเมทได้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนที่เราเข้ามาเราไม่รู้จักใครเราก็แบบเลือกแบบสัวๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็แบบเจอเพื่อนใหม่เป็นรูมเมทค่ะ
อ่าใช่
อ่า ยังมีคำถามอีกค่ะพี่เบล
อ่าฮะถามได้เลย
ก็คือ พี่ป่านอะอยู่ชวนชมใช่ไหมคะได้ข่าวว่าจุฬาหอในจุฬาเนี่ยมีอีกหลายตึกแล้วแต่ละตึกเนี่ยแบบรายละเอียดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ใช่นะคะอย่างที่บอกก็คือมีมีอยู่อีกสี่ตึกที่เหลือถูกไหม
ค่ะ
เออแล้วมันจะแล้วมันจะเหมือนกับหอที่อยู่อยู่หรือเปล่าอย่างหอชวนชมอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า
ค่ะ อ่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในข้อมูลนะคะ แต่ว่าตึกที่เป็นแบบตึกชายหญิงนะจะมีตึกเดียวก็คือตึกนี้ตึกชวนชมนะคะ ต่อมาก็คือจำปาจำปีจะเป็นผู้ชายล้วนนะคะ ห้องละสี่คน
อืม
แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แล้วก็จำปาจะเป็นห้องพัดลม แต่จำปีจะเป็นห้องแอร์ ส่วนพุตานพุซ้อนจะเป็นห้องผู้หญิงนะคะ ไม่มีแอร์ห้องน้ำรวมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ห้องละกี่คนนะคะฝั่งนั้น
อือหือ อืมเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยค่อนข้างมีแบบครบถ้วน
ใช่ค่ะ ใช
ครบวงจ่รเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหลายอย่างมากแบบครบจบในหอเดียวเลยนะ
อืม
ไฮหอในจ้า ตรงนี้เป็นที่รอรถโบเวลาเราจะไปในมอนะคะ นี่ก็คืออาณาจักรหอใน ตรงนี้เป็นตึกพุกซ้อน แต่ว่ามีสหกรณ์อยู่ใต้ตึกโต๊ะอาหารประจำหอใน แต่ว่าช่วงนี้ summer แล้วก็โควิดด้วย ก็เลยแบบร้านก็สลับกันเปิด อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าของส่วนรวมนะทุกคนแบบอยู่ตึกไหนก็มาใช้ได้ ตรงนั้นเป็นซักอบรีดปะแบบรายเดือนแบบเสียตังค์อันนั้นเป็นคาเฟ่นะทุกคน คาเฟ่หอใน แล้วก็มีร้านถ่ายเอกสารจ้า แล้วก็ด้านบน ด้านบนนี้จะมีโรงยิม แล้วก็มีสนามกีฬา แต่ว่าตอนนี้เข้าไม่ได้ อันนี้ตึกเราเอง ตึกชวนชม อันนี้ก็เป็นโถงใต้หอนะทุกคน อันนี้เป็นมุมด้านนอกนะคะ ตา อันนี้เป็น common room นะคะ อ่านหนังสือ ทำนู่นนี่นั่น อันนี้เป็น facility ส่วนกลางนะคะ แต่ละชั้นมีทุกชั้นเลย มีน้ำเย็นน้ำร้อน แล้วก็มีเครื่องซักผ้าสองเครื่องนะคะ ก็มีซิงค์ล้างจาน นี่คือสิ่งที่ proud to present นะคะทุกคน ตู้เสื้อผ้าแบบตั้งแต่เพดานจรด พื้นเลยนะคะ ใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่พอนะคะ นอกจากน้องๆจะเอาบ้านมาใส่นะคะ ดัน ระเบียงนะคะ นี่ห้องข้างๆ ก็ระเบียง ระเบียง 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 นี่คือที่ตากผ้านะคะ เนี่ยเราว้ามาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีนี่ฝักบัว ชักโครกนะคะ นี่ที่ใส่แปรงสีฟันนี้ซื้อมาเองนะคะ ในสติกเกอร์อยู่คนเดียวมันก็จะรกๆนิดนึงนะคะ หลอดไฟนะคะ ก็จะมีหลอดไฟหัวเตียงหนึ่ง หัวเตียงสอง แล้วก็หลอดไฟส่วนรวมนะคะ ตรงกลาง Overall ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา
อืม
move ไปที่หอยูกันดีกว่านะคะ
อ่าเออ
โอเค เราอยากสอบถามว่าหอยูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเขาเป็นยังไงหรือว่าหอยูเนี่ยเป็นหอในหรือเปล่า เพราะว่าแบบเขาก็อยู่ภายใต้การดูแลของจุฬา
อืมก็ได้ยินมาเหมือนกันเนาะใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปถามกายกันเลยดีกว่าเนาะ
อื ม โอเคค่ะ
อ่า
ครับอ่าหอยูเนี่ยหรือชื่อเต็มเขาก็คือหอ U-Center เนาะ อ่าส่วนตัวหอยูอ่ะเขาจะไม่ถือว่าเป็นหอในเพราะว่าหอยูเป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นหอของเอกชน
อือหือ
ไม่ใช่ของทางมหาลัยแต่ว่าเหมือนกับว่ามีแบบทางมหาลัยมากำกับดูแลให้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น หอนอกนะครับ
อืม
ส่วนพวกตัวบรรยากาศอะไรพวกนี้ตัวหอจะตั้งอยู่หลังสามย่านมิตรทาวน์
อ่า
ครับแล้วก็มีเป็น บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ให้ความแบบ ร่มเงาร่มเย็น
อือหือ
แล้วก็มีเป็นสวนหย่อมให้แบบเชยชม สบายตา
อ่า แล้วเอ่อมีแบบเป็นโซนโซนเดียวเลยหรือเปล่าหอยูเนี่ยมีหอมีเพียงแบ่งเป็นโซนโซนอื่นด้วยหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อ ไม่ครับเอ่อแต่ว่าตัวหอยูเขาจะแบ่งเป็นสองตึกก็คือตึกยูหอยูหนึ่งกับตึกหอยูสอง
อือหือ
หอยูหนึ่งก็จะเป็นทั้งหอหญิงแล้วก็หอชายจะมีเป็นทั้ง
อ่า
ห้องสี่คนและห้องสองคน
อืม
ส่วนหอยูสองน่าจะเป็นหอหญิงโดยเฉพาะเลยก็จะมีทั้งห้องหนึ่งคนแล้วก็ห้องสองคน ซึ่งทั้งสอง สองตึกเนี่ยจะเป็นห้องปรับอากาศห้องแอร์หมดเลยแล้วก็มี เป็นห้องน้ำในตัวอยู่ทุกห้องมีเตียงมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือ
อือฮึ
สำหรับทุกคนเลยแล้วก็ ส่วนพวกเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีเป็นรปภไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีเป็น ซี ซี ที วี ส่วนเรื่องการจะเข้าหอเนี่ยต้องเป็นใช้ระบบสแกนนิ้วมือเข้าเท่านั้น
อืมอืม
ครับแล้วก็รู้สึกทางหอเขาจะให้เข้าได้ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงเวลาเที่ยงคืนครับประมาณ
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวแล้วเรื่องแบบเลือกเมทหรือว่าเลือกแบบเพื่อนร่วมหอของเราเนี่ยสามารถแบบเอ่อเลือกได้เลยไหมหรือว่าแบบมีอะไรที่คล้ายกับหอในไหมเอ่ย
อ่าเรื่องเลือกเมทก็จะแบบคล้ายๆกับหอในเลยคือถ้าตอนสมัครเขาก็จะมีช่องให้เรากรอกว่ามีเพื่อนมาพักด้วยไหม
อือฮึ
ถ้ามีเพื่อนมาพักด้วยก็กรอกชื่อไปเลยแล้วเขาก็จะจัดให้อยู่ห้องด้วยกันแต่ถ้าเกิดไม่ได้กรอกไปแล้วเขาก็จะสุ่มเมทให้เราประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือถ้ามีเพื่อนมาอยู่ด้วยเนี่ยก็สามารถแบบลากเพื่อนไปอยู่ด้วยได้ถูกไหม
ใช่อย่างส่วนตัวกายก็คือกรอกชื่อเพื่อนลงไปแล้วเพื่อนก็กรอกชื่อกายก็คือได้อยู่ด้วยกัน
อ่า อ่าแต่แต่
อา
ใช่
ถ้าแบบเออไม่มีไม่มีใครมาด้วยก็ก็สุ่มก็ได้ไม่ไม่ไม่ติดปัญหาอะไรถูกไหม
ใช่ครับหรือถ้าไม่ถูกใจเมทก็สามารถทำเรื่องขอย้ายได้
อืม อ่าเขาแบบ
โอ้โฮ
ย้ายห้อง
เออสับเปลี่ยนกันเล็กน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกในแถวหอพักหอยูเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยแบบเออ คล้ายๆกับหอในหรือเปล่า
แบบออ facility ก็ ถ้าเป็นหอยูจะมีเป็นห้องกลางให้นั่งอ่านหนังสือ นะครับก็จะมีสองชั้นชั้นสองจะมีเป็นห้องพัดลมหนึ่งห้องกับห้องแอร์หนึ่งห้อง
อืม อือหือ
ใช่แล้วก็ชั้นสามจะมีเป็นห้องอ่านหนังสือห้องแอร์ต่างหากหนึ่งห้องนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีชั้นสามจะมีเป็นห้องตากผ้าให้อีกห้องหนึ่งสำหรับ กรณีที่แบบพักสี่คนแล้วมัน คนมันอยู่เยอะที่ตากผ้าไม่พออะไรอย่างนี้ก็เอาผ้ามาตากที่ห้องตากผ้าได้
อือหือ อ่ามีส่วนรวมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีเป็น
อืม
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้บริการ
อ่าเครื่องซักผ้าก็
อ
ครับสำ
ืม
มีเนาะอะไรก็อันนี้ก็เป็นที่ที่น่าสนใจ
หรับแบบ ใช่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่แบบนิยมอยู่เนาะ
อืม
นี่ค่ะ ขึ้นมาชั้นสอง ก็จะมีนี่ที่เห็นเลยก็คือมีห้องซักผ้านะคะ ห้องนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไว้บริการ มีตู้อบมีตู้กดน้ำไว้บริการนะ ต่อไปก็จะเป็น ห้องอ่านหนังสือกับห้องพัดลมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือนะอีกห้องนึงเหมือนกันแต่ว่าห้องนี้จะเป็น ห้องปรับอากาศเนาะห้องแอร์ ก็ปกติก็จะมีแบบเป็นคนมานั่งอ่านหนังสือมานั่ง คุยนั่งทำงานเนาะแบบต้องการสมาธิแบบความเป็นส่วนตัวเงียบๆแล้วมันก็เดี๋ยวไปแบบ รบกวนเมทอะไรอย่างนี้ อ่ะไปจ้ะไปต่อกันชั้นสามเนาะชั้นสามก็จะมี facility ส่วนกลางเหมือนกัน ก็จะเป็นเนี่ยเป็นห้องซักผ้ามีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนาะมีตู้อบมีตู้อันนี้หยอดมีตู้กดน้ำไว้บริการเนาะแต่ว่า ห้องอ่านหนังสือเป็นห้องพัดลมเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นห้องตากผ้า ถ้าเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอปั๊บเป็นเตียงสองเตียง ข้างๆเตียงก็จะมีเป็นโต๊ะทำงานเนาะของทั้งสองฝั่ง อ่าหันกลับมาอุ๊ยเจอตู้เย็นเขามีตู้เย็นให้ด้วยเหรอคะพี่หอนี้คำตอบคือไม่มีจ้ะเราเอาเข้ามาเองเพราะว่าส่วนตัวเราค่อนข้างจะติดกินน้ำเย็นเนาะข้างๆตู้เย็นก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้ของเมดนะอันนู้นก็จะเป็นของเราระหว่างกลางก็จะมีชั้นวางของซึ่งถ้า original เลยเนี่ยเขาจะมีทีวีมาให้ด้วยแต่ว่าเราสามารถแจ้งให้เขามายกออกได้แล้วก็เอาชั้นไปทำอย่างอื่นแทนเนาะ ข้างๆตู้เย็นก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้ประตูไปห้องน้ำ ข้างๆประตูไปห้องน้ำก็จะเป็นประตูระเบียงเนาะ เราอยู่ห้องสองคนระเบียงเราก็ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงเอาระเบียงไว้แบบใช้ตากผ้าได้ หันกลับมาปั๊บก็จะเป็นโต๊ะทำงานเนาะเอาไว้อ่านหนังสือหรือไปทำงานไว้เล่นเกมต่างๆนานาก็เอาไว้วางของ อันนี้ก็จะเป็นประตูไประเบียงนะทุกคน ให้ดูหน่อยว่าระเบียงมันเป็นประมาณไหน นี่ระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มีราวไว้ตากผ้าเนาะ เราอยู่ห้องสอง ห้องเรา ได้อยู่ด้านนอกเนาะแบบวิวข้างนอกก็จะเห็นเป็นวิวถนนวิวโรงเรียนสาธิตเนาะตื่นมาก็จะเห็นเป็นผู้คนมีเสียงรถเสียงราอะไร แล้วก็ส่วนเรื่อง layout ห้องเนี่ยก็แต่ละห้องก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราสามารถแบบแจ้งให้เขาจัดแจ้งให้ยกได้อะไรอย่างนี้แบบเออฉันอยากย้ายเตียงไว้ตรงนี้นะฉันอยากย้ายตู้ไว้ตรงนี้นะก็สามารถจัดได้ซึ่ง layout แต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน จะไม่ได้เหมือนกันมากเออไม่ใช่ไม่เหมือนจะไม่เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันมากก็จะประมาณนี้คล้ายๆกันก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนเนาะ
เสร็จไปแล้วเนาะสองหอเนาะน้องพลอยเออเร็วค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาที่หอสุดท้ายเลยดีกว่านะคะซึ่งดิฉันเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับเขานะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย แสดงว่าไปบ่อยใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> ไปบ่อยมากนะคะนั่นก็คือหอ ซี ยู ไอ House นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างแบบเออว่ามีความแตกต่างจากทั้งสองหอที่กล่าวมาข้างต้นว่ายังไงบ้างเอ่ย
ยังไงล่ะ ก็เอาที่เหมือนกันก่อนละกันคือที่เหมือน้
อืม ได
ใกล้มหาวิทยาลัย
อืม
แน่นอนเลยคือเราอยากไปอยู่แบบที่ใกล้มหาลัยเพราะเราจะได้เออเดินทางไปสะดวกใช่ไหม
อือหือ
อ่ะก็เลือกคือมันจะเป็นหอในแล้วก็ถัดออกมานิดนึงอ่ะทีนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าที่แตกต่างกันเนี่ยก็อ่าแยกหญิงชายแต่ว่าเราจะอยู่รวมกันในตึกเดียวกันก็คือผู้ชายจะอยู่ชั้นล่างผู้หญิงก็จะอยู่แบบชั้นครึ่งบนขึ้นไปนะคะ
อืม
ก็จะมียี่สิบหกชั้นแต่ว่าชั้นบนๆเนี่ยอาจจะมีแบบเอ่อที่เป็นบุคลากรของจุฬาอยู่
อือหือ
อืมทีนี้เราก็จะเข้าเข้าออกโดยการใช้คีย์การ์ดเนี่ยแหละก็จะมีอ่าพี่ๆรปภแล้วก็ ซี ซี ที วี เหมือนหออื่นเลยที่อ่า ซี ยู ไอ House เนี่ยเขาจะมีบริการคือคือพนักงานบริการเขาดีมากแล้วก็ครบครันอ่ะเพื่อที่จะดูแลให้หอของเขามันยังดูดีอยู่เสมอก็อย่างเช่นแม่บ้านที่จะมาเดือนนึงเขาก็จะมาสองครั้ง
อือหือ
อ่ะก็อย่างห้องฉันก็จะมาช่วงแบบอ่าต้นเดือนกับปลายเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็เอ่อเขาจะขยันมาล้างแอร์อ่ะเขาจะมีบริการล้างแอร์อยู่เรื่อยๆอันนี้ก็ต้องแบบไปลงชื่อหรือว่าจะมีกำจัดแมลงห้องไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยแบบกลัวแมลงหน้าฝนที่แบบขึ้นมาตามท่ออะไรอย่างนี้ก็สามารถเอ่อลงชื่อเพื่อขอเข้ารับบริการการฉีดแมลงได้
อ่า อืม
ทีนี้เรามาพูดถึงห้องพักดีกว่าก็อย่างห้องพักทั้งอ่าชั้นผู้ชายแล้วก็ชั้นผู้หญิงอ่ะก็จะมีอยู่หลายแบบก็จะมีสำหรับอยู่หนึ่งคนอยู่สองคนอย่างเนี้ยอยู่สองคนอยู่กับรูมเมทอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าอยู่สองคนแล้วอึดอัดไหมส่วนตัวว่าก็ไม่อึดอัดอ่ะเพราะว่ามันก็จะมีเอ่อชั้นวางของมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบแล้วแบบคือฉันมาแค่เสื่อผืนหมอนไป
ก็บอกว่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเขานี่ครบครันเลยถูกไหม
ยิ่งกว่าคำว่าครบครันอีกอะค่ะถ้าแบบเสื่อผืนหมอนใบแล้วเข้าอยู่ได้เลยเนี่ยถือว่าแบบ
เออ อืม
สุดยอดจริงๆ
ใช่อ่ะแล้วเรื่องแบบเรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องรูมเมทเนี่ยก็คือเราเลือกได้เลยมะหรือว่า
คืออยู่ที่นี่คือฟรีแบบคือคือมันฟรีสไตล์มากอะเออแล้วก็ไม่ได้มีการบังคับอะไรอืมเพราะว่ามันเป็นหอนอกไงแล้วก็เหมือนมันก็เป็นอารมณ์เหมือนหอที่เป็นแบบกึ่งกึ่งคอนโดที่แบบดูแลโดยแบบ
อืม อืม
พี เอ็ม ซี ยู อ่ะเออสำนักงานทรัพย์สินจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม สำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะใช่ยิ่งหอพักนี้เนี่ยก็ใกล้กับสำสำนักงานตำรวจเนาะ
อ๋อ ใกล้มากแบบ
ใช่นะคะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนาะใช่
เลย ใช่เลยค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชม อ่าบรรยากาศด้านล่างก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่รอรถป๊อปนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังต้นไม้ก็จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ แล้วก็จะจะมีสกูตเตอร์นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ mailbox ค่ะ จะเป็นห้องจดหมายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเราก็ต้อง ชึบ ค่ะ ก็ กดลิฟต์ได้เลย ก็ลิฟต์จะมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ของฝั่งผู้หญิงเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปชั้นห้ากันก่อน ชั้นห้านะคะก็เป็นส่วนกลางนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ก็จะแยกชั้นชายหญิงนะคะ แต่มันจะมีชั้นกลางที่สามารถ ใช้ร่วมกันได้นะคะ ปิ้งปอง โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ล็อกหรือยัง เป็นผู้หญิงต้องล็อกห้องนะคะ โอเค ล็อกแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของเมดเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเราเอง เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายแค่ในส่วนของที่เราเป็นเจ้าของเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เกรงใจรูเมทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีกระจกใบใหญ่ให้เลยนะ โอเค นี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ รก ก็โซนนี้นะคะจะเป็น โต๊ะอ่านหนังสือฝั่งนี้ของเมดฝั่งนี้ของเรานะคะ ใกล้กับเตียงของเรา นะคะเอามาดูที่ฝั่งนี้ก่อน จริงๆเขามีให้แค่อันนี้อันเดียวนะคะ แต่ว่าในส่วนของชั้นนี้คือเราให้ที่บ้านส่งมาให้นะคะ ก็จะเอาไว้วางของได้มากขึ้น นี่ก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะทำงานของเรานะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีลิ้นชัก ที่ดึงออกมาได้ เยอะอยู่นะคะ ก็มีพื้นที่เก็บของเยอะแยะเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นข้างบน ที่เขียนหนังสือนะคะ เอาไว้เผื่อเก็บของได้อีก อันนี้นะคะเป็น เป็นความรกนะคะ ก็จะมีชั้นเอ่อเป็นตู้นะคะ ตู้ฝาพับนะคะ เปิดมา โอ้ยฉันเหมือนบูมทลิตเลยอะเป็น soft close นะคะ นี่ก็จะเป็นเอ่อฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็น ซี ยู Terrace นะคะ ฝั่งตรงข้ามเราแต่ว่ามัน จะถ่ายติดห้องคนอื่นเนาะ เราขออนุญาตถ่ายแค่นี้แล้วกัน ทุกคนเห็นไหมคะ อะไรเอ่ย ตึกมหานครนะคะ เวอร์มาก พาออกไปดูระเบียงก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะคะ อันนี้ อ๋อ สวิตช์ไฟก็จะมีไฟตรงกลาง ไฟตรงที่อ่านหนังสือ แล้วก็จะเป็นไฟระเบียงนะคะ โอเค ปลั๊กก็มีให้ครบครัน ประตูก็ล็อกได้ นี่นะคะ มองเห็นจุฬาเลยนะคะ นั่นนะคะ ตึกมหามกุฏนะคะ เห็นไหมคะ ตึกมหามกุฏนะคะ ไอ้ยองเย่ นี่นะคะก็จะมีสวิตช์สองตัวนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู อันนี้เป็นสวิตช์สีส้มนะคะ อันนี้เป็นสวิตช์สีเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปเก็บของก็มีเอ่อก๊อกน้ำให้นะคะสำหรับ ล้างจงล้างจานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะคะอ่าแล้วก็อันนี้ผ้าม่านเขาก็มีให้เลยนะคะ เราขอสรุปก่อนเลยว่าห้องนี้นะคะ ก็มีครบครันทุกอย่างเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาแบบเสื่อผืนหมอนใบนะคะ ก็สามารถมาอยู่ได้นะคะ เราว่าที่นี่มีที่เก็บของที่เยอะมาก มีตู้ มีชั้น มีครบครันทุกอย่าง แล้วก็มีเอ่อ facility ครบ มีเอ่อพี่ๆพนักงานที่ใจดี พี่แม่บ้านมาทำให้เดือนละสองครั้งต่อเดือนนะคะ แล้วก็มีเอ่อพี่ช่างแอร์หรือว่ากำจัดแมลงนะคะ หรือว่าแบบทุกอย่างที่ห้องเราสมมติห้องเรามีปัญหานะคะ ซิงค์ตันเอ่อประตูปิดไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีพี่ๆคอยดูแลอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็เราแจ้งเขาไปเนี่ยแค่หนึ่งหรือสองวันเราก็สามารถได้รับการบริการได้แล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ สนใจจะมาหาหอพักอยู่ในใกล้ๆมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ ซี ยู ไอ House ก็เป็นที่ที่อาจจะตอบโจทย์น้องๆนะคะ อย่าลืมติดตามใน Facebook ด้วยนะคะ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็เอออย่ามาโทษกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยไม่แต่งหน้าเลยอะแต่งหน้าหน่อยไหม
อ่าวันนี้เนี่ยเราพูดคุยกันหลายเรื่องเลยใช่ไหมน้องพลอยเออวันนี้แบบเราได้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะใช่เลย เรื่องแรกนะคะคือเรื่องหอก็คือที่ได้ที่ฟังจากทั้งทั้งหมดทั้งมวลก็มาสรุปก็คือหอในเครือจุฬาเนี่ยหอในอ่ะมีทั้งหมดห้าตึก
อืม อืม
แล้วก็เอ่อมีหอนอกแต่ว่าก็อยู่ในความดูแลของจุฬาก็คือมีหอ U-Center กับซี
อือหือ อืม
ยู ไอ House
อ่า
แล้วก็ถ้าแบบอยากได้ความปลอดภัยเออเดินไปเรียนง่ายราคาประหยัดก็หอในก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีเลยล่ะค่ะแล้วก็ส่วนหอยูก็ขยับออกมานิดนึงแต่ก็สำหรับตรงนั้นยังไงมันก็ดูสะดวกอืม
ห้าสิ อ่า อืม อืม
ซี ยู ไอ House ก็จะออกแนวคอนโดก็ถือว่าน่าสนใจ
อ่า จริงๆน่าสนใจทั้งสามหอเลยเนาะใช่แล้วก็มีเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องเกี่ยวกับราคาถูกไหมเอ่อก็ราคาก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละหอเนาะก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนด้วยนะคะอ่ะหมดยังมีอะไรอีกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะวันนี้หมดหรือยังนะ
อืม เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมภายในหอพักด้วยเนาะ
อ่ะ ใช่ใช่
ก็จะแตกต่างกัน
ก็แล้วแต่หอ
หลักๆใช่นะคะแล้วแต่หอแล้วก็หลักๆก็จะมีเกี่ยวกับซ้อหนีไฟหรือการประชุมอะไรต่างๆเนาะเขาก็จะแจ้งมาให้ในหอ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
แล้วเนาะอ่ะหมดเรื่องเอ่ยคิดว่าหมดยัง หมดแล้วเนาะ
อืมหมดแล้วหมดแล้ว
อ่า หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็จริงๆก็หมดเวลาไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็
โอ้ยใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทั้งสามคนด้วยนะที่มาแนะนำนะคะหอพักทั้งสามที่เอ่ออยู่ใกล้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสามคนด้วยค่ะขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณนะคะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะสุดท้ายท้ายสุดที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้กับช่อง CU Smovidya แล้วก็อย่าลืมกด
อืม
follow ไอ จี Smovidya แล้วก็รับน้องวิทยา สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ใช่นะคะช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมเอ่ยช่อง
ใช่
YouTube
สโมวิทยา ซี ยู สโมวิทยา
เออนะคะสำหรับรายการของเราก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าในคลิปหน้าเนี่ยเราก็มาติดตามกันว่าเราจะมาเจอกันที่ไหนทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะทั้งหมดก็เท่านี้เนาะ
ใช่ โอเค
เออจะไปแล้วนะ
ลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย